ในยามรุ่งอรุณที่แสงแดดเริ่มส่องผ่านยอดไม้ ผู้คนมักจะจุดธูปบูชาศาลเจ้าที่หน้าบ้าน นี่คือพิธีกรรมที่สืบทอดมาช้านาน เกิดจากความเชื่อว่าทุกผืนแผ่นดินมีเจ้าที่คอยปกปักรักษา ศาลพระภูมิจึงเป็นเสมือนบ้านที่เราสร้างให้ท่าน เพื่อแสดงความเคารพและขอพรให้ชีวิตราบรื่น บรรพบุรุษเชื่อว่าหากเราเคารพเจ้าที่ ท่านจะดูแลครอบครัว ทำให้ธุรกิจรุ่งเรือง และปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไป การตั้งศาลจึงมีพิธีกรรม ต้องเลือกวันเวลาที่ดี ตั้งในทิศที่เหมาะสม สูงพอสมควร ไม่ให้เงาบ้านทับ และประดิษฐานด้วยความศรัทธา บางคนใช้เสาไม้จริง บางคนสร้างเป็นปราสาทงดงาม แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ จิตใจของผู้บูชา ทุกเช้าเมื่อมีคนมาจุดธูปพนมมือ นั่นคือการสืบสานความเชื่อที่ว่า เราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเฝ้ามอง และความเคารพที่เรามอบให้ จะกลายเป็นพลังปกป้องที่มองไม่เห็น นี่คือศาลพระภูมิ สัญลักษณ์แห่งศรัทธาที่ยืนหยัดเคียงข้างบ้านไทย ทุกหลัง ทุกยุคสมัย